จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดื่มไปแล้วไปกระตุ้นให้คุณตื่นตัวหรือรู้สึกสดชื่นเท่านั้นนะ ในงานวิจัยเนี่ยกาแฟยังมีสรรพคุณอื่นๆ ที่ช่วยต่อต้านหรือลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายอย่างเช่นโรคสมองเสื่อม โรคซึมเศร้า โรคเบาหวาน โรคไขมัน เป็นต้น แน่นอนว่าการที่คุณจะดื่มกาแฟแล้วให้ได้ประโยชน์ขนาดนี้มันจำเป็นจะต้องมีทริคในการเลือกเมล็ดกาแฟแล้วเลือกวิธีการชงนิดเดียว กาแฟเหมือนผลไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งผลไม้ทุกตัวเมื่อเอาไปผ่านความร้อนก็คือการคั่วนั่นแหละ ยิ่งคั่วนานสารสำคัญ antioxidant วิตามิน แร่ธาตุยิ่งทำให้สารสำคัญในนั้นลดน้อยลง เทคนิคในการเลือกกาแฟของหมอเฟิร์นก็จะเลือกกาแฟที่ใช้เวลาน้อยที่สุดก็คือกาแฟที่คั่วอ่อน และถ้าจะเลือกให้ได้สารสำคัญเต็มเมล็ดเลยนะจำเป็นอย่างมากที่กาแฟนั้นจะต้องเป็นกาแฟออร์แกนิก เพราะเขาจะใช้ดินที่ควบคุมคุณภาพปลอดสารเคมี แน่นอนว่าในเมล็ดกาแฟ1เมล็ดเนี่ยคุณจะได้สารสำคัญที่เยอะมากๆ ถ้าเทียบกับกาแฟที่ไม่ใช่ออร์แกนิก ให้สังเกตตราออร์แกนิกจาก USDA ที่ถุงหรือกล่องกาแฟง่ายมากๆ เลือกชงดื่มเป็น drip bag สำหรับคนที่รักสุขภาพจริงๆนะ เพราะการที่มีกระดาษกรองกาแฟเนี่ยมันจะช่วยกรองน้ำมันในกาแฟออกไปด้วย เพราะในงานวิจัยเนี่ยเขาพบว่าน้ำมันที่อยู่ในกาแฟเนี่ยส่งผลทำให้ระดับคอเลสเตอรอลของร่างกายเพิ่มขึ้นได้ ดังนั้นหมอเฟิร์นก็เลยเลือกวิธีการชงแบบ drip เพื่อกรองน้ำมันกาแฟออกไปสำหรับใครก็ตามที่รักสุขภาพและชะลอวัยแบบนี้อยากดื่มกาแฟเหมือนหมอเฟิร์นตอนนี้มีคนสั่งจองไปเยอะละเหลืออยู่แค่ 45 ชุดเท่านั้น พิมพ์ว่า CF กาแฟได้เลยแล้วเดี๋ยวมีทีมงานส่งข้อมูลไปให้เนาะความรู้ในวันนี้หมอเฟิร์นเชื่อว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถดื่มกาแฟได้อย่างสบายใจ ดื่มกาแฟได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ต้องไปคอยกังวลว่าเอ๊ะจะมีสารเคมีหรือเปล่า คุณเครียดจากเรื่องงานเรื่องอื่นๆอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมาเครียดกับกาแฟเนาะเพราะว่ากาแฟเนี่ยจริงๆแล้วประโยชน์มีมากกว่าโทษ แต่คุณต้องดื่มให้เป็นแล้วมีเทคนิคนิดหน่อย ซึ่งวันนี้คุณได้รู้ก็แทบจะทั้งหมดอะที่จำเป็นต้องรู้สำหรับคนรักสุขภาพแล้วก็ชะลอวัยอย่างเราวันนี้ก็ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง